ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นหวัดแล้วก็เป็นไข้ แต่เนื่องจากว่ามีลูกค้านะคะ ชมมาแล้วก็ขอให้อธิบายเนื้อหาบางส่วนนะคะ ที่ยังไม่มีในหนังสือเล่มนี้นะคะ ภาษาสวีเดนในชีวิตประจำวันสำหรับคนไทยนะคะ Vardagssvenska för thailändare ลูกค้าที่ซื้อหนังสือเล่มนี้เขียนมาบอกว่าหนังสือมีประโยชน์มากเลยค่ะ ได้ความรู้มาก ขนาดพอดีพกพาสะดวกนะคะ พกติดตัวประจำเลยค่ะสำหรับลูกค้าคนนี้นะคะ แล้วก็เขียนได้ดีไม่สับสน มีคำอ่านเป็นภาษาไทย ช่วยทำให้อ่านได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ จริงๆเรามีแผ่นซีดีที่อัดเสียงโดยคนสวีเดน เพื่อใช้ประกอบการออกเสียงควบคู่กันไปด้วยนะคะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่าคุณภาพคับเล่ม จบแล้วลูกค้าก็บอกว่าขอให้ช่วยอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการเรียงคำในประโยคหน่อยค่ะ ทั้งประโยคความ ประโยคหลักประโยครองอะไรอย่างนี้นะคะ ลูกค้าขอมาเราจัดให้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่ส่งข่าวนะคะ ก่อนที่จะไปถึงเรื่องการเรียงลำดับคำในประโยค Magrood ขอพูดถึงพื้นฐานการเรียนภาษาสวีเดนก่อนนะคะ ตามความคิดและประสบการณ์ที่เคยสอนทั้งเด็กและผู้ใหญ่มาเนี่ย Magrood จะสรุปว่า มันมีดาวแห่งการเรียนรู้ค่ะ ในการเรียนรู้ภาษาใดภาษาหนึ่งก็ตามนะคะ จริงๆ ถ้าเราเรียนแบบเด็กนะมันจะเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่ผู้ใหญ่เราใจร้อนนะคะ เราจะนั่งรอเรียนทีละคำสองคำเป็นเวลา 3 4 5 ปีเหมือนเด็ก เรารอไม่ได้นะคะ เราใจร้อนเราก็เลยต้องอาศัยทางลัด คือใช้หลักภาษาเข้ามาช่วย ใช้การท่องคำศัพท์เข้ามาช่วยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทางที่ดีควรจะเรียนควบคู่กันไป คืออาศัยฟังแล้วก็เลียนแบบเหมือนเด็ก แล้วก็อ่านคำศัพท์หาความรู้เพิ่มเติมเหมือนผู้ใหญ่นะคะ องค์ประกอบของการเรียนภาษาให้ได้ดี Magrood คิดว่าอันที่หนึ่งคือเรามีประโยคสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ไม่ได้เรียงลำดับความสำคัญนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ดาว 5 แฉก แฉกแรกคือประโยคสำเร็จรูปว่าตื่นเช้ามาถ้าเราต้องการทักทายเราจะพูดว่ายังไง ก่อนเข้านอนเราต้องการกล่าวลากันเราจะพูดว่ายังไง ไปซื้อของเราจะพูดว่ายังไง ถ้าเรามีประโยคสำเร็จรูปไว้ให้แล้ว เราก็จะเริ่มใช้ประโยคเหล่านี้ในชีวิตประจำวันใช้ไปเรื่อยๆจนเกิดความเคยชินก็จะได้เองนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เราก็จะเตรียม ตัวอย่างประโยคที่จำเป็นต้องใช้นะคะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาอยู่สวีเดน จนถึงเริ่มเรียน SFI หรือภาษาสวีเดนสำหรับชาวต่างชาตินะคะ จริงๆจนเรียนจบ SFI ก็ยังใช้ได้ แต่จะเป็นส่วนประโยคซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้องค์ประกอบที่2 ก็คือจะเป็นคำศัพท์ค่ะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เราก็จะได้เตรียมคำศัพท์ไว้ให้นะคะ ทั้งชื่อผักภาษาไทย เผื่อมาแล้วอยากกินอาหารไทยนะคะ จะได้บอกแฟนได้ถูกนะคะ หรือว่าชื่อสิ่งของต่างๆ ที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้ในการใช้ชีวิตที่นี่ในช่วงปี 2-3 ปีแรกนะคะ แล้วก็ นอกจากรู้ประโยคแล้ว รู้คำแล้ว เราก็ควรจะรู้หลักภาษาเพื่อที่จะได้สร้าง ประโยคใหม่ๆได้เอง เพื่อที่จะได้แตกหน่อแตกแนวความคิดไปได้เองนะคะ สื่อสารได้เองมากยิ่งขึ้นนะคะ แค่3อย่างนี้ยังไม่พอ เราจะต้องมีความกล้าด้วยนะคะ กล้าที่จะพูด เพราะถ้าเราเรียนเยอะอ่านเยอะแต่ไม่กล้าพูด แล้วก็สื่อสารกับคนที่นี่ไม่ได้นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายคือการฝึกฝนค่ะ รู้เยอะแต่ไม่ฝึกมันก็ไม่ได้นะคะ ฝึกพูดไปค่ะ พูดถูกพูดผิดไม่เป็นไร แต่แนะนำนะคะว่าถ้ารู้ตัวว่าพูดผิดให้กลับไปแก้ในสิ่งที่เราพูดผิดนะคะ อย่างปัจจุบัน Magrood พูดก็ยังผิดอยู่เยอะ เวลาผิดเราก็จะกลับไปแก้เพื่อที่จะได้ช่วยให้สมองเราจำในสิ่งที่ถูกค่ะนะคะ ไม่ปล่อยให้มันผ่านเลยไปเฉยๆค่ะ แล้วต่อไปจะเป็นเรื่อง อันนี้คือหลักนะคะว่าองค์ประกอบของการเรียนภาษาควรจะมีอะไรบ้าง ต่อไปเราก็จะคุยถึงพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยค่ะ ของการเรียนหลักภาษา อันนี้เริ่มจะเข้าหลักภาษาเยอะแล้วนะคะ จริงๆหนังสือเล่มนี้จะไม่ค่อยมีเรื่องหลักภาษาเท่าไหร่ จะมีเฉพาะบทสุดท้ายนะคะ ที่เริ่มคุยปูพื้นฐานพื้นๆเกี่ยวกับหลักภาษานะคะ เพราะฉะนั้นจะเอามาอธิบายเพิ่มเติม แล้วโอกาสหน้าถ้าได้ปรับปรุงหนังสือ ก็จะเอาเนื้อหาเหล่านี้นะคะ ที่มีในวิดีโอนี่นะคะ ไปเขียนเป็นแผนผังให้มันเรียบร้อย เขียนตัวหนังสือตัวอย่างให้มันเรียบร้อยนะคะ เพราะมันจะง่ายกว่ามานั่งพิมพ์ที่วิดีโอค่ะ พยายามนั่งแล้วมือเป็นง่อยเลยค่ะ แล้วต่อไปนะคะ ชนิดของคำ เมื่อก่อน Magrood เคยสงสัยว่าทำไมหนังสือเรียนภาษา ส่วนใหญ่เขาถึงจะเริ่มอธิบายเกี่ยวกับเรื่องชนิดของคำ มันไม่เห็นน่าสนใจเลย เราอยากจะรู้ว่าจะแต่งประโยคยังไง เราอยากจะรู้คำศัพท์ แต่ทำไมต้องมาเรียนรู้เรื่อง ชนิดของคำ ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเรารู้ชนิดของคำ มันก็จะทำให้เราใช้ได้เป็น เหมือนกับเรารู้ชนิดของข้าวว่าข้าวเจ้าเขาจะต้องเอาไปหุง ข้าวเหนียวเขาจะต้องแช่ไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ก่อนแล้วค่อยเอาไปนึ่ง ถ้าเรารู้เราก็จะได้ใช้งานมันให้ถูกประเภท มันก็จะได้ ถูกต้อง เวลาคนฟังก็ฟังรื่นหูแล้วเขาฟังเข้าใจด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าเรารู้ว่าคำนี้คือคำนาม คำกริยา คำคุณศัพท์ เราก็จะเอาคำพวกนี้ไปใส่ในตำแหน่งที่มันถูกต้องได้เวลาเรียงประโยคนะคะ ค่ะ ตอนนี้ไปหาสมุดมาเจอแล้วนะคะ ตำราเล่มแรก สมุดบันทึกเล่มแรก ตอนที่ Magrood มาที่นี่เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนกับ AFS นะคะ ตอนปี 94 เนี่ย คือเล่มนี้ค่ะ พ่อฝรั่งของ Magrood เรียกว่า Svarta boken นะคะ ซึ่งในเล่มนี้ Magrood ก็จะจดบันทึกเรื่องราวต่างๆ จะเขียน จะแต่งประโยคนะคะ อย่างเช่นตัวประโยคพ่อก็จะอธิบายว่าประโยคมันจะประกอบไปด้วยประธานแล้วก็ส่วนขยายนะคะ แล้วก็ประธานกริยากรรมเป็นต้นนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะเขียน ไดอารี่กันเกือบทุกวันนะคะ แรกๆพ่อฝรั่งของ Magrood จะช่วยเขียน แล้วตอนหลัง Magrood ก็เขียนเองค่ะ แล้วพอเริ่มอยู่นานเข้านานเข้า ก็เริ่มจดบันทึก เองนะคะ เวลาเจอคำศัพท์คำใหม่ๆ เวลา Magrood จดคำศัพท์ก็จะจดแบ่งเป็นหน้าๆไปเลยค่ะ หน้านี้จะจดคำกริยา ก็ใส่คำกริยา แล้วก็แยกกลุ่มในกริยา อ r อยู่หน้าหนึ่งกริยาที่เป็นลงท้ายด้วย e r อยู่อีกหน้าหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นคำนามก็คำนามที่เป็นคำกลุ่ม n ก็อยู่หน้าหนึ่งคำนามที่เป็นคำกลุ่ม s ก็อยู่หน้าหนึ่งพยายามจับกลุ่มมันไปเลยค่ะ แล้วว่าจด Magrood ก็จะผันไปด้วยค่ะคำไหนที่มันผันได้เราผันฝึกผันเราจะได้รู้ครบทุกอย่างนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเวลาอ่านหนังสือเจอประโยคอะไรที่น่าสนใจที่น่าจะจดจำเอาไว้ใช้ ก็จะจดไว้ในสมุด สมัยที่มาใหม่ๆ Magrood มีอยู่ 3 เล่มค่ะ อันนี้เล่มดั้งเดิมค่ะ ตั้งแต่ปี 1994 เกือบจะ 20 ปี